สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้รวมปืนประจำเดือนแล้วปืนนี้เป็น TROGON Black Charm ทุกคนเท่มาก ระยะสอง damage หนึ่งนะคะ ทุกคนอ๋อทุกคนคิดว่า skin นี้ดีปะ StatTrak อะเออ อันนี้เรามีอยู่ สิบหก โทเค็นนะจ๊ะ เออใช้แรกประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า โทเค็นค่ะ เอาจริงๆว่าสวย โมเดลสวยมาก เอาไปใส่เป็นแบบว่า skin ได้นะ แล้วเราก็เปลี่ยน StatTrak เอาก็ได้นะคะ เออ เนาะเนาะจริงจริงจริงโอเค เรามีอันนี้ หก อันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะสุ่มให้ดูนะคะว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า โทเค็นจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรจัดไปเลยทุกคน แต่ว่าไม่น่าจะเอาอันอื่นนะคะ เพราะว่ามีเกือบหมดแล้วนะคะ เอาจริงๆ เอ็ม สิบสี่ อันนี้แนะนำเลยนะ เป็น skin ที่ดีมากเลยนะคะสำหรับเราเลยนะ เพราะว่า StatTrak น้องดีมากๆเลยนะ skin ก็สวยด้วยนะคะ และก็เอ่ออีกอันนึงนะคะ เป็นอันนี้ เอ ซี แปดสิบ อันนี้คือเจาะเกาะเราชอบมาก คือปืนไกลๆอ่ะ เรารู้สึกว่าเจาะเกาะมันดีกว่านะคะ เพราะว่ามันลั่นมันมันยิงช้าอยู่แล้วอะเออ เราคิดว่าเราเอาเจาะเกาะน่าจะคุ้มกว่าอะไรแบบนี้ทุกคน ก็ใครมีเพชรก็สามารถไปตัดกันได้เลยนะคะ ทีละอันก็ได้ จริงๆเราตัดมาทีละอันนะทุกคน เออ เห็นปะ <laughs> ถ้าจะมาตัดทีเดียวสามอันอาจจะแบบจุกไปหน่อย อาจจะไม่หน่อย <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จุ่มไปนะคะ ไม่ได้หนึ่งร้อยโทเค็นเลย ขอให้ skin อันอื่นๆนะคะ ออกให้หน่อยก็ได้ เอาเก็บสะสมไว้ แง่ ไม่ออกเลยค่ะทุกคน ไม่ออกเลย วันนี้ดวงไม่ดีเลย ปลิง โอ้โห หนึ่งเยอะมากเลยวันเนี้ย วันนี้คือหนึ่งเยอะมากเลย เขาเรียกว่าบั๊กปะ อันนี้คือตู้บั๊กปะ <laughs> อันนี้ตู้บั๊กปะจ๊ะ อันนี้มาหลายวันนะคะ มา ยี่สิบห้า วันนะคะ ถือว่ายังมีเวลาให้พอเก็บ อ่ะ ไม่ออกเลยนะคะ หนึ่งร้อยโทเค็นก็แลกไปเลยนะคะ อันนี้ อ่า เราชอบมาก โมเดลสวยมากทุกคนเชียร์ ชิง โอ้ หัวกะโหลกด้วย บีบหัวกะโหลกแตก ว้าว
Wow.
เรียบร้อยค่ะทุกคนสำหรับ skin TROGON
A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่นี่เลย รีวิว TROGON แต่ไม่มี
Wow.
TROGON เลยนะคะ หาไม่เจอเจอคนค่ะยิงก่อนตอนนี้ นี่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 เออ เอาดีเปิดไปเจ็บมากอะทุกคน คือแบบว่า ตุยแน่ๆตุยแน่ๆพุ่งไปเลย มาดิเอาตก <laughs> ไม่ทันได้ตั้งตัวทุกคน ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ไม่เป็นไร ยิง เย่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 โอะ โดนอะไรเนี่ย แล้วระเบิดใครปามาก็ไม่รู้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้เพื่อน ยิงหน่อยเพื่อน โอ้ ขอบคุณค่ะเพื่อน คืออะไรอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นทุกคน เราไม่ถนัด skill นี้อ่ะ เออ แต่ไม่เป็นไร อ่ะ ได้ TROGON ไปแล้วทุกคน รีวิว TROGON นี่นี่ไม่มี TROGON เลย คือจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้เปลี่ยน เอ่อ stack นะคะ วันนี้ใช้ stack ที่มากับปืนเลยนะคะ จะได้ใช้ให้ดูว่ามันแบบแรงไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่ เพราะว่ามันเพิ่ม damage หนึ่งนะคะ แล้วก็ระยะสองนะ ต้องขอโทษนะทุกคนวันนี้ไม่สบาย มันแบบอาการแบบไม่ค่อยสบายเลยนะคะ เสียงมันก็เลยแบบ มันเป็นแบบนี้ทุกคน มันไม่สามารถทำเสียงให้มันดีกว่านี้ได้แล้วอ่ะ อันนี้คือดีที่สุด <laughs> โอเคค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยแล้วกันนะ ฟาร์มของให้เรื่อยๆเลยนะคะ ได้ TROGON มาแล้ว เราต้องแบบจัดแล้วไหมแบบเนี้ย เออ แต่ประเด็นก็คือ นี่ยืน airdrop กันเถอะ อุ๊ย มีคนค่ะ มีคน บนเขา บนเขา เห็นไหม มาค่ะ เราจะมายืนกัน ยืนเลย บนเขา นี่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  เห็นไหมทุกคน ไปค่ะ ดันไปเลยแบบเนี้ย แล้วเราเพื่อนทิ้งเราอีกแล้ว เอาดีๆ ทำไมเพื่อนต้องทิ้งเราให้อยู่คนเดียวด้วย เอาเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ เจอ นี่นี่นี่ โอ๊ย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  เอา คือโซฟาไม่ปิดเลยอะ โอ๊ยโอ๊ย <laughs> แล้วคือเรายิงเขาไปเจ็บมากทุกคน เกิดใหม่ เรายิงเขาไปเจ็บมากเมื่อกี้ ทำไมเขาไม่ตุยวะงงมาก แล้วโซฟาก็แค่แบบเราโซฟามันไม่หลบอะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ มายิงใหม่ยิงใหม่ช่วยก่อน ช่วยเพื่อนก่อน นี่นี่นี่ มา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  นี่ สวย โอเค ชุบก่อน อ้าว มีคนชุบละ โอเค ซ้ำก่อนครับ จัดไป เก็บของ เก็บของ ไม่เจอ TROGON อีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แป๊บนึงนะ โอเค เอายิงกันก่อนเร็ว โอ๊ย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  เฮ้ย หา TROGON ก่อนได้ปะ เออ เออ ได้อยู่เพื่อน ยิงยิง เจอ TROGON ตึ้งตึ้งตึ้ง อ่า หยิบ หยิบแล้วยิงเลย เป็นไงโหด เก็บของมา ได้แหละโทเอ้า เอ้า อะไรอ่ะทุกคน เกิดนิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึงอะ ตอนนี้คนหมดแล้วนะ หา TROGON ก่อน <laughs> TROGON อีกแล้ว TROGON หายอีกแล้วทุกคน ไหนวะ TROGON ของเรา อ่า เจอแล้ว เจอแล้ว TROGON สองอันเลย นี่นี่นี่ นี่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  เอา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  สลับปืนผิดถูกไปหมดแล้ว เออ เอาเอาทิ้งมั่วซั่วอีกแล้ว เอา เขาเรียกว่ายังไงนะทุกคน ล้มนิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึง <laughs> อันนี้คือเกิดนิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึง โอเค เข้าวงเถอะ เอาลืมพันยาเลยนะนี่ เกือบตุย เกือบไปคุยกับรากมะม่วง เพราะไม่ได้พันยาเขาเราเข้าวงดีกว่า ไปกัน ไปกัน ขับรถเข้าวงกัน คือเสียงมันตันตันจมูกอะทุกคน แต่เราก็พยายามนะคะ เพราะว่าอยากลงคลิปนะ ไม่อยากแบบว่าหยุดนะคะ ฝากดูคลิปสั้นด้วยนะคะทุกคน จริงๆ พูดจริงเลย อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปสั้นมากเลย อ๋อ โอ้ย ต้นไม้ไม่หลบอีก เพราะว่าเราตั้งใจทำคลิปสั้นมากๆเลยนะคะ โอเค อ้าว ด้านซ้ายครับ มีคนลงครับ มีคนลงครับ ไหนไหนไหน เฮ้ย แถวๆนี้แหละ เฮ้ย เอาเพื่อนเราโดน เพื่อนเราโดน เฮ้ย คนนี้มีบุญคุณต่อเรา เราต้องรีบช่วย มาดิ มาดิ คนนี้มีบุญคุณต่อเรามาก เขาชุบเราตั้งสองสามรอบแล้วอะ ทุกคน คนเนี้ย นิสัยดีมาก เอาตัวอ้วนเกินไปไม่ได้อีก เอา อ้อม ทีนี้เดินอ้อม อ้าว แล้วเพื่อนมาไงวะ ทำไมเพื่อนมาไวจุง อ๋อ เพื่อนเดินอ้อมซ้าย เราเดินอ้อมขวา <laughs> โอเค ไปทางนี้ค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดนิดนึงนะ ไม่ถนัด skill นี้เลยอะทุกคน มันเป็น skill ที่เรากะว่าเราจะเอามาชาร์จเว้ย แต่คือเราไม่ถนัดเลย เออ จริงๆก็เล่น skill ที่ตัวเองถนัดดีกว่านะคะ เนาะ จะได้แบบยิงได้เยอะๆนะคะ skill ไหนที่แบบคนแนะนำมาเราก็อาจจะลองเล่นดู บางทีก็ไม่ถนัดนะ แต่บางทีก็อาจจะถนัดก็ได้ค่ะ จริงจริงจริง แต่เรายิงใครไม่ค่อยตุยเลยอะ รู้สึกเราไม่ถนัดแบบด่วนๆ จริงจัง โอเค ขออนุญาตซื้อของก่อนเลยแล้วกันนะคะ ช้อปปิ้ง โอเค ซื้อ ice wall อันนี้บอกเลยว่าต้องมีนะ ไออันเนี้ย เนี่ย ใช่ มันเยอะมาก มันเก็บ ice wall ได้เยอะมาก สิบกว่าทุกคน ปกติมันจะไม่ถึงสิบ หรืออาจจะถึง แล้วแต่ว่าอยู่ที่เราคิวเว้ย โอ้ย หลังยิงอีก เอา เอา เกือบตุยทุกคน โอ้โห ลืมไปว่าเราแบบไม่มี skill ยิงไกลนะ ยิงเข้าไปก็ไม่ตุยค่ะ โอเค แชร์ support ที่จริงใจก็มา เอาดีๆ โอเค โอ้ย มา ไปตรงนี้ ตรงนี้มีอีกคนหนึ่งนี่ไงเจอ มาดิ ตึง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  TROGON ต้องทำงานแบบนี้ TROGON รีวิว TROGON ครับ ไปเลย นี่ยังไง เดี๋ยวเหลือข้างล่างด้านซ้ายนะคะ ข้างล่าง สามสามอันนี้กัน ยังไม่ได้คิวนี่ เจอเจอเจอ นี่ TROGON TROGON เป็นไง TROGON โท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  TROGON นะ เลือดเหลือสิบก็ไม่หวั่นนะ หวั่นไรย่า ใช่ปะล่ะ skin ดีๆแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว อย่าลืมไปจัดกันด้วยทุกคนนะ <laughs> เอ้ย ดีจริง ดีจริง skin เนี้ย แต่โมเดลสวยอันนี้ไม่เถียง ขออนุญาตมากินก่อนหิว <laughs> เออ TROGON หาย ทุกคน TROGON หาย เอ้า ชิบหายแล้วปืนรีวิว เอา เอา โอ้ยโอ้ยวงแรงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่มีใครโดนอะไรหรอก ไปไปไปเอา TROGON ก่อน เจอแล้ว โอ้ยท้อว่ะ วงมันแรงเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เจอยิง นี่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 ไม่น่ากินเลย หิว เห็นแกกินจัด TROGON เกือบหาย มาดิ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นนะ <laughs> ไอ้วอแดงมีคนปะวะ กลัวเนี่ย เออ ยิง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 โอ้โห แล้วเขาไอ้วอเยอะจังวะ แล้วเพื่อนเราไปลุยไวจัง โอ้โหยิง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 โอ้เจ็บเจ็บเจ็บนะนั่นเจ็บ โอ้เจ็บหมดเลย เจ็บหมดเลย ดันแบบนี้ต้องดัน โอ้ยน่ะดูดิคนที่ชื่อน้ำมนต์อ่ะ บอกเลยว่าเพื่อนนิสัยดีมาก ตามไปชุบคนนู้นคนนี้อ่ะ เดี๋ยวแล้วเราจะนิสัยดีบ้าง เออเออเออ เห็นเพื่อนนิสัยดีไม่ได้ เราต้องนิสัยดีบ้าง ใช่ปะล่ะ ปกติเราไม่ค่อยนิสัยดีหรอก เราขี้เกียจ <laughs> นี่แต่เรานิสัยดีจ้ะวันเนี้ย เอ้ยช่วยยิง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 ไปช่วยน้ำมนต์ก่อน เพื่อนรัก บอกเลยคนนี้เพื่อนรัก ไปค่ะ ยิงปืนระเบิดไป สวย เอ่อ เราอาจจะถึงเวลาที่ต้องไปละ ยิงไม่ได้เลยทุกคนตรงนี้ ก็พยายามยิงนะคะ อ่า เป็นไง ดี ดีขึ้นนะ ดี ยังไง น้ำมนต์เพื่อนรักไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ยไม่มีหรอก <laughs> แล้วลื่นตกเขาตลกว่ะทุกคน ท่าทางมันตลกมาก <laughs> โอเค เพื่อนรัก เพื่อนเราไปละ เพื่อนที่ชุบเรามานะคะ นี่เจอ ยิง เอ้า เอ้า ทำอะไรอ่ะ อ้าวแล้วเขาขับรถหนีเฉยเลยอะไรอ่ะ สเต็ปแบบไหน นี่นี่นี่ TROGON TROGON มาดิ มาดิ เอาแม่งขึ้นรถอีกแล้ว วิ่งวิ่งตามวิ่งตาม ยิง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 รถให้พัง ยิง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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ จะสู้ TROGON สกินใหม่ละจ๊ะ มาดู โอ้ย ปิด ice wall อีก ขี้เกียจเจาะอะทุกคน โอ้ยทำยังไงดี เออเพื่อนเจาะให้หน่อยดิเพื่อน ตึ้ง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 โอ้ยมา ต้องเอาให้ได้ ตึ้ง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 อ่าเป็นไง TROGON TROGON เท่เท่ทุกคน จัดจัดแบบนี้ต้องจัด โอ้โห ขายตรงเลย อู้แดงสองดาวแล้วทุกคน เย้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 เป็นยังไงกันบ้างคะเชียร์ TROGON จนเหนื่อย <laughs> อย่าลืมไปจ่ายกันทุกคน โอ้โห damage สามพันห้า oh my god โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ใคร เอ่อ อยากให้ใช้ skill อะไรก็เมนมาได้นะคะ แต่ว่าถนัดไม่ถนัดก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่า skill ที่เราถนัดนะคะ จะเป็น skill ก่อนหน้านี้ ใช่ทุกคน บ๊ายบาย